กลับมาครับเช้าวันนี้ เสียเวลาเล็กน้อย ก่อนที่จะขึ้นเรียนอาขยาตกัน ได้เรียนจบไปแล้วของปี2ก็คือตัทธิตกัน ซึ่งได้สอบ2ครั้งสอบครั้งที่1แล้วก็สอบครั้งที่2จบ สอบครั้งที่1อปจตทิศกับอเนกถตัทธิต สอบครั้งที่2ตั้งแต่ภาวะตัทธิตจนถึงอัปชยตัทธิต ก่อนจะเรียนกันต่อไปเฉลยข้อสอบที่สอบผ่านไปเมื่อวันโกนที่ผ่านมานี่ก่อน ตรวจข้อสอบของใครของมันนะครับ ตอนนี้ คุณยายตรวจให้แล้วบางส่วน คะแนนไม่ถูกใจก็ปรับเปลี่ยน ถูกอยู่นะ หรือบางทีให้มามากเกินไปก็ลดลงนะครับ นี่ครับ ทุติยาปุจฉา วิสัชนาจะทั้งถามและตอบอยู่ด้วยกันนะครับ คัมภีร์ปทะรูปสิทธิตัทธิตกัน ข้อหนึ่งถามว่า เนี่ยครับตวังท่านปริวัตเตหิ จงเปลี่ยน นะครับจงแปล อิมานิสุตตานิซึ่งสูตรทั้งหลายเหล่านี้อิติคือ5สูตรนยตตตาภาเวตุเป็นต้นสกภาสายะ ด้วยภาษาของตน ความหมายจงแปลสูตร ต่อไปนี้5สูตรนะครับ อันนี้ตรวจไปแล้วไม่ยากหรอกเนี่ย สูตรที่1นยตตตาภาเวตุลงนยตตะและตาปัจจัย ในอัตภาวะ แต่ถ้าตุศัพท์ในสูตรนี้เขาจะถามข้างล่างเนี่ยครับตุศัพท์ ในสูตรนยตตตาภาเวตุเนี่ย ข้อสูตรที่2วุฒสะโชอิเถสุ มีหลายคนก็ แปลผิดอยู่เหมือนกัน นะหลังจาก ลงอิยะปัจจัยว่า หลังจากลงอิยะปัจจัยหลังจากลงอิยะและอิทัปปัจจัยอเทศวุฒะเป็นชะ ไม่ได้แปลว่าหลังจากลงนะครับสูตรนี้ไม่ได้แปลว่าหลังจากลงนะครับ สูตรนี้แปลว่าเพราะครับ ในเพราะอิยะปัจจัยและอิทธปัจจัยทั้งหลายโชการเทศเป็นโช วุฒสะแห่งวุฒศัพท์โหติย่อมมีนะแล้วก็แปลแบบนี้เพราะอิยะและอิทธปัจจัยอาเทศวุฒะเป็นชะ สูตรที่3ตทัสสัตถีติวีจะ ลงวีปัจจัยในอรรถว่าผู้มี แปลสั้นๆง่ายๆเอานะครับ ติเยทุตาปีจะเพราะติยะปัจจัยอาเทศทวิเป็นทุอาเทศติเป็นตะ นะครับ ยถนุปปนานิปาตนาสิชันติ อันนี้แปล ไม่ค่อยถูกอะ ศัพท์เหล่าใดที่ยังไม่สำเร็จรูปย่อมสำเร็จได้ทันทีนะครับ แปลอย่างนี้เลยครับง่ายๆแปลยาวกว่านี้ก็ได้อยู่แต่ให้มันถูกก็ใช้ได้ ต่อไปสูตรไอ้ข้อที่2ถามว่านยตตตาภาเวตุติ ไม่เป็นตูตินะครับเพื่อจะให้ได้เห็นตุชัดๆนะครับไม่เป็นตูติเดี๋ยวจะเข้าใจว่าตูศัพท์อีก ตุอิติตุสัทโธกิมัฏฐายะขยหติ ตุสัทโธตุสัพนยตตตาภาเวตุอิติในสูตรว่านยตตตาภาเวตุขยหติท่านใส่เอาไว้ท่านถือเอา นะครับอันท่านถือเอากิมัฏฐายะเพื่อประโยชน์อะไร เนี่ยครับ คำตอบก็คือ เพื่อ รวมเอาการลงตะตะนะและนยปัจจัยครับ ตุศัพท์เนี่ย เท่านี้แหละครับ ใครตอบต่างไปจากนี้ หรือคำพูดต่างแต่เนื้อความได้ดังนี้ก็ได้คะแนนนะครับคำถามเดียวตอบสั้นๆคำถามข้อ3บอกว่านยะตตะตาตระยะวีโสสีวันตุถา อิเจเตสังปัจจยานังอุทหรณานิลิขาหิครับนะครับ ลิขาหิจงเขียน อุทาหังรณานิซึ่งอุทาหรณ์ทั้งหลาย <coughs> อิเจเตสังของปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้อิติคือ เขียนปัจจัยให้ได้อุทาหรณ์ตามตัวปัจจัยเนี่ยครับนี่ครับ นัยยะก็เช่นอางโรขยัง นะครับหรืออะโรขยังอันนี้เป็นอางโรขยังนะครับถ้าตะตะปัจจัยก็มนุษย์สัตตัง ตาปัจจัยก็กตัญญุตา ตระปัจจัยก็ปณีตะตังโรหรือปาปิปาปะตะโรแล้วแต่นะครับ อิยะปัจจัยก็ปาปิโยหรือเสโยก็แล้วแต่เขียนนะครับ อ๋อไม่ใช่คนละอย่างกัน ไม่ใช่เสโย ปาปิโยวีก็เมธาวีโสก็สุเมธโสพยัญชนะโสแล้วแต่ไม่เกี่ยวกับสูตรนะครับขอให้มันเป็นปัจจัยตรงครับ นะ สุเมธโสก็ได้ พยัญชนะโสปทโสก็ได้ตปัสสี นะครับแล้วก็วันตุก็ คุณ วาเป็นต้น ถาก็ตถายถา ประมาณเนี้ย นะครับ อันนี้คำตอบก็ไม่ยาวคำตอบอยู่นี่นะครับ ต่อไปข้อ4อาลัสยัง พาหุสัจจังสามัญญังวีริยังปณีตะตังโรเสโยวาจาโลทันดินียัสมา อายัสมาและพางรสอิติอิเมตทิตสัทเทปริวัตเตหิ ปริวัตเตหิจงแปล อิเมตัทธิตสัทเทซึ่งศัพท์ตัทธิตทั้งหลายเหล่านี้อิติคือให้แปลครับ แปลมาเลยอารัสยัง บางคนแปลว่า ผู้เกียจค้านไม่ถูกนะครับถ้าแปลว่าผู้เกียจค้านไม่ถูกนะต้องแปลว่าความเป็นผู้นะครับมันเป็นภาวะตัทธิตแปลว่าความเป็นผู้เกียจคร้าน แล้วก็พาหุสัจจังความเป็นผู้ศึกษามามากบางคนก็เขียนว่าความเป็นพหูสูตรก็พอได้ครับพอได้ความเป็นพหูสูตรก็พอได้อยู่ แล้วก็บางคนอะไร อะไรก็ไม่รู้แปลแปลกๆสามัญยังแปลความหมายไหนก็ได้นะครับจะแปลว่าความเป็นสมณะ หรือจะความเป็นผู้เสมอกันก็ได้ครับถือว่าถูก วีริยังความเป็นผู้กล้านะครับหรือการกระทำของผู้กล้าความหมายใดความหมายหนึ่งนะครับปณีตตังโร ประณีตกว่า นะครับประณีตกว่าละเอียดกว่าหรือสูงกว่าก็ได้ครับปณีตะแปลว่าสูงด้วยนะครับ เสโยประเสริฐ ยิ่งหรือประเสริฐที่สุดก็ได้นะครับ ยิ่งกว่าก็ได้ที่สุดก็ได้ใครตอบทั้งสองอย่างเนี่ยก็ถือว่าถูก วาจาโลผู้มีวาจาไพเราะหรือคนพูดเพราะอย่างนี้ก็ได้นะอันนี้ผู้มีไม่ต้องแปลว่าความเป็นนะครับเพราะไม่ใช่ภาวะตัทธิตครับ อันนี้เป็นแปลว่าผู้มีเป็นอสัตถิตัทธิต ทันดินีผู้มีไม้เท้าเป็นผู้หญิงนะครับ จะเขียนว่าหญิงผู้มีไม้เท้าก็ได้เหมือนกันไม่มีคำว่าหญิงก็ได้ครับเป็นอิทธิลิงเพราะทันดี นะครับอย่าไปเข้าใจว่านีสมิงเป็นนินะครับ ตันสมิงเป็นนิจะแปลว่าในผู้มีไม้เท้าอันนี้ไม่ใช่นิครับเป็นนีครับ เวลาแสดงอุทาหรณ์ทันดีทันดินีทันดิทันดิง ทันดิใช่ไหมทันดีทันดีนีทันดิ สามลิงครับผู้มีไม้เท้า อายสมาอายสมาผู้มีอายุ นะครับนี่ต้องแปลผู้มีครับเพราะลงมันตุปัจจัยในอสถิตทิศนี่มันตุปัจจัย แล้วก็พางรสะ พางรสะนี่จะไปแปลว่าที่12นะครับ ไม่ถูกนะครับเพราะยังไม่ได้ลงปัจจัยที่เป็นปุรณตัทธิตอันนี้เป็น สมาสธรรมดาเป็นทวันทสมาสหรือไม่ก็เป็น ตัปปุริสสมาส แปลว่า2ด้วย10ด้วยหรือแปลว่า10อันยิ่งด้วย2นะครับ12แปลว่า12เท่านี้ ต่อไปข้อ5ครับ โกสันลังสมนัสสังละหุตาอัชวังอัชวังนะ เชตโถตปัสสีเกสีมะทุโรทุติโยอัชชะอิติอิเมสังตทิตสถานังปัจเจยตวาลิขาหิ ยัตวาเมื่อรู้แล้วหรือครั้นรู้แล้ว ปัจเจเยซึ่งปัจจัยทั้งหลายอิเมสังตทิตสถานัง ของศัพท์ตัดทิศทั้งหลายเหล่านี้อิติคือ ตั้งแต่โกสันหลังจนถึงอัจฉะเมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็คือลิขาหิจงเขียนมาครับ จงเขียนมา เนี่ยเขียนเอาเฉพาะปัจจัยนะครับนะไม่มีแปลเขาไม่ได้สั่งให้แปลนะครับบางคนใส่แปลมาด้วย ถ้าผิดก็ถือว่าผิดเลยนะครับ ถ้าไม่ผิดก็แล้วไป โกสันลังไม่ได้แปลว่าผู้เกียจคร้านเขาไม่ให้ถามว่าแปลว่าอะไรเขาให้ใส่เฉพาะปัจจัย เขาให้เขียนปัจจัยมานะครับ นัยปัจจัยละหูตาก็ตาปัจจัย เชษโถก็อิทธปัจจัยไม่ต้องไปแยกว่ามาจากศัพท์อะไรบวกปัจจัยอะไรก็ได้นะครับเขียนแค่ปัจจัยครับ ปัจจัย แล้วก็เกสีก็เขียนเฉพาะปัจจัยอีปัจจัยทุติโยก็ติยะปัจจัยโสมนัสสังก็นยะปัจจัย อัชวังก็ได้อาชวังก็มีนะครับลงณปัจจัยตปสีก็สีปัจจัยมัทุงโรก็ระปัจจัยอัชชะก็ชะชะปัจจัยตอนท้ายของตัดทิศลงหลังจากสรรพนามอิมะเป็นต้นนะครับ ต่อมาข้อ5ครับลิขาหิจงเขียน นะจงเขียน นานุพันธปัจเจเย ปัจจัย อันมีณอนุพันธ์ทั้งหลาย ซึ่งปัจจัยอันมีณอนุพันธ์อันเกี่ยวข้องด้วยเนื้อทั้งด้วยณทั้งหลายทัศะ10ตัว เขียนณอนุพันธ์มา10ตัว นะครับก็มีแค่นี้แหละ เขียนมาเนี่ยนะครับ อย่าซ้ำกันนะครับ ใครเขียนมาซ้ำกันมันจะสลับตำแหน่งไปอยู่ตรงไหนก็ช่างหัวมันเถอะ นะไม่ต้องเรียงตำแหน่งขอให้ครบ10ตัวไม่ซ้ำกันถ้าใครเขียนซ้ำมาก็แสดงว่าไม่ครบ10ต่อไปข้อ7ครับเวสมังรามณียกังอิเจเตสังปทานังรูปสิทชนังกังโรหิกังโรหิจงกระทำรูปสิทชนังซึ่ง วิธีทำตัวรูปครับ อิเจเตสังของบททั้งหลายเหล่านี้อิติคือ2บทรามณียกังและ เอาขออภัยเวสมังและรามณียกังนะครับเวสมังทำรูปอย่างนี้ เวสมังศัพท์เดิมคือวิสมะบวกนะหรือบอกว่าวิสมะเฉยๆก็ได้นะครับแล้วก็ลงนะปัจจัยในอัตภาวะความเป็น ที่ไม่สม่ำเสมอ บางคนก็แปลบางคนก็ไม่แปลบางคนก็แปลผิดนะ เอาอ่านครับ เวสมังศัพท์เดิมคือวิสมะลงณปัจจัยในอัตภาวะด้วยณวิสมาทีหิลบณอนุพันธ์ด้วยเตสังโนโลปังวุธิอิเป็นเอด้วยวุธาทิสังรัสวาสังโยคันตัสสะสเนจะแยกลบรวมเป็นเวสมะเรียกเวสมะว่านามด้วยตัทิตัสมาสกิตกานามังวาตะเวตุนาทีสุจะ ลงสีปฐมาวิพัตน์ด้วยลิงคเถปฐมา อาเทศสีเป็นอังด้วยสิงแยกลบรวมสำเร็จรูปเป็นเวสมังความเป็นสถานที่ไม่สม่ำเสมอจะเป็นสถานที่หรือเป็นบุคคลหรือเป็นอะไรแล้วแต่ได้หมดแหละ นะครับแต่ว่ารูปมันเป็นนปุงสกลิงนะครับ หมายถึงความเป็นนะครับ ส่วนจะเป็นผู้หญิงจะเป็นผู้ชายได้หมดอะ ต่อไปรามณียกัง รามณียกังศัพท์เดิมคือระมณียะลงกันปัจจัยเอานี่ยังเป็นนะปัจจัยอยู่เลยนะลงกันนะครับ ลงกันปัจจัยในอัตภาวะด้วยระมณียาทิโตกัน ลบนะอนุพันธ์ด้วยเตสังโนโลปังวุธิอะเป็นอาด้วยวุธาทิสรัสวาสังโยคันตัสสาสเนจะเรียกรามณียกะว่านามด้วยตทิตาสมาสกิตกานามังวาตเวตุนาทีสุจะ ลงสีปฐมาวิพัตด้วยลิงคัตเถปฐมา อาเทศสีเป็นอังด้วยสิงแยกลบรวมสำเร็จรูปเป็นรามณียกังความเป็นสถานที่ร่มรื่น ข้อ8ครับทำตัวรูปอีก2รูปครับความหมายนอกนั้นเหมือนกันคือทำรูปสุเมธโสและกุละวา กุละวาก็มีถ้าทำคุณวาเป็นกุละวาก็ทำเป็น นะครับทำตรงรูปครับสุเมธโสศัพท์เดิมคือสุเมธาไม่ใช่สุเมธะนะครับ สุเมธานะครับ ลงโสปัจจัยในอัตว่าผู้มีด้วย จะศัพท์ในตทัสสัตถีติวีจะ รัสอาทิทะเนี่ยเป็นทาเนี่ยนะครับรัสอะที่ทารัสอาเป็นอะด้วยวจาทิมัชชุตังรานังทีขังรัสสาปัจเจเยสุจะเรียกสุเมธโสว่านามด้วยตทิตาสมาสกิตกานามังวาตเวตุนาทีสุจะลงสีปฐมาวิพัตด้วยลิงคัตเถปฐมา ลบสีด้วยสัพพาสมาวุโสปสขะนิปาตาทีหิจา สำเร็จรูปเป็นสุเมธโสผู้มีปัญญาดี มีคนสงสัยว่าเอ๊ลบสิหลังจากโสปัจจัยเนี่ยลบด้วยสัพพาสมาวุโสหรือเสสโตโลปังคะสีปี ลงโสปัจจัยมันเป็นศัพท์ไม่เปลี่ยนรูปนะครับ ลงโสปัจจัยศัพท์ไม่เปลี่ยนรูปไปลงวิภัตไหนก็สุเมธโสอย่างเดียวนะครับ ก็เลยลบด้วยสัพพาสมาวุโสไม่ใช่เสสโตนะครับ ต่อไปครับกุละวาศัพท์เดิมคือกุลาลงวันตุปัจจัยในอัตว่าผู้มีด้วยคุณาทิโตวันตุ เรียกกุละวันตุว่านามด้วยตทิตะสมาสกิตกานามังวาตเวตุนาทีสุจะลงสีปฐมาวิภัตด้วยลิงคเถปฐมา อาเทศนาตุกับสีเป็นอาด้วยอาสิมมหิแยกลบรวมสำเร็จรูปเป็นกุละวาผู้มีตระกูลหรือผู้มีตระกูลดี จะมีดีหรือไม่ดีก็ใช้ได้นะครับถ้าแปลว่าผู้มีตระกูลนี่ก็ใช้ได้ นะครับ ต่อไปครับ ข้อ 9 ให้ทำตรงรูปอีกครับ ทำตรงรูปปัณณรสีซึ่งเป็นปุรณะสังขยา ส่วนวีสติเนี่ยไม่ใช่ปุรณะสังขยานะครับ ท่านบอกว่ากังโรหิจงกระทำรูปสิทธิชนังซึ่งรูปสำเร็จอิเตเอเตสังปะทานังแห่งบททั้งหลายเหล่านี้อิติคือปัณณรสีและวีสติ นะครับอันนี้ก็ทำไม่ยากหรอกครับเนี่ยครับเพราะปัณณรสะลงอีปัจจัยแค่นั้นเองครับไม่ต้องไปเริ่มมาตั้งแต่ทัสสะจาทัสสะจาทัสสะจา มันจะเสียเวลา นะครับทำขั้นตอนของปุรณะสังขยาก็พอครับ ศัพท์เดิมคือปัณณรสีศัพท์เดิมคือปัณณรสะลงอีปัจจัยในอัดเต็มด้วยเอกาทิโตทะสัตสี อะแยกลบรวมแยกตรงนี้นะระหว่างสะกับอีเนี่ยนะแยกลบรวมเรียกปัณณรสีว่านามด้วยตทิตสมาสกิตกานามังวาตเวตุนาทีสุจะ ลงสีปฐมาวิภัตด้วยลิงคเถปฐมาลบสีด้วยเสสโตโลปังคะสีปิสำเร็จรูปเป็นปัณณรสี ที่15หรือเต็ม15ก็แล้วแต่ครับ ต่อไปวีสติครับอันเนี้ยทำไม่ค่อยถูกกันแล้วครับเนี่ยวีสตินะครับ วีสติศัพท์เดิมคือทะสะทะสะถ้าไม่บอกอย่างนี้มันจะอาเทศไม่ได้ครับ คือทะสะทะสะ นะครับแล้วก็ ทำตัวนี้ซะก่อน นะครับเนี่ยแล้วค่อยลงโยก็ได้นะครับ ทำทัศะนะครับลบทัศะให้เหลือศัพท์เดียวด้วยสังรูปานะเมกาเสสวัสกิง เรียกทัศะว่านามถ้าไม่เรียกว่านามลงวิภัตยังไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นสมาสครับอันนี้มันยังเป็นสมาสอยู่นะครับเนี่ย ทัสสะจาทัสสะจา นะครับแล้วก็เป็นทัสสะแล้วก็เรียกว่านามก่อนจะเรียกว่านามก็ลบตัวหนึ่งก่อนนะครับ เรียกว่านามเพื่อจะลงโยวิภัตครับ เมื่อเรียกว่านามแล้วก็ลงโยวิภัต มาตามปกติตอนนี้แหละครับจะเป็นวิธีของสูตรนะครับ ลงโยวิภัต แล้วก็นี้ก็ยังไม่ใช่ปุรณสังขยาไม่มีวิธีของปุรณสังขยานะครับท่านบอกว่าให้อาเทศทัศะที่แปลว่า20คือหมวด2แห่ง10นะครับ20แล้วก็อาเทศโยตัวนี้เป็นอีสัง นะครับ ท่านบอกว่าอาเทศทัศะที่แปลว่า20เป็นวี แล้วก็อาเทศ โยเป็นอีสังด้วยคณเนทัสสะทวิติจตุปัญจชาสตตะอัฏฐานวกานังวีติจตางรปัญญาชาสตตาสานวายโยสุโยนันจีสมาสังทิริติตุติ นะครับพอแยกลบรวมคือลบสระอีข้างหน้าเอาสระอีหลังไว้ด้วยวิธีสระโลโปนะครับลบสระหน้าปกติสระหลังก็จะเป็นวีสังครับ พอเป็นวีสังแล้วเป็นขั้นตอนของนามอยู่นะครับ นี่เป็นขั้นตอนของนาม วีสังเนี่ยครับใช้แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว วีสังก็สำเร็จแล้ว เพราะมีกรณีที่ลงท้ายด้วยสะอย่างเนี้ยมีนะครับ ต่อไปครับลงติอาคมที่เราจะทำเป็นวีสติลงติอาคมด้วยสูตรวติจะนะลงสูตรวติจะเสร็จแล้วก็เมื่อลงติอาคมแล้วมีการลบนิคหิตที่สังเนี่ยนะครับให้เหลือแต่สะ ด้วยเตสุวุธิโลปาคมะก็จะได้รู้ว่าวีสติ พอทำเสร็จแล้วตัวอาคมลงมาเป็นในนามนะครับยังต้องเรียกว่านามต่ออีกนะครับเนี่ยเพื่อจะลงสีลบสี ทำไมจึงเรียกว่านามเพราะวีสังนี่มันคือโยวิพัฒน์นะครับ วีสังนี่คือโยวิพัฒน์ครับ จะบอกลงสีไม่ได้เพราะมันเป็นวีสังมันเห็นโยวิพัฒน์ลงสีทับโยวิพัฒน์ไม่ได้ครับ เพราะวีสังมันเป็นคำสมาส แล้วก็มาเป็นนามครับเป็นคำของสมาสแล้วก็มาเป็นนาม นะครับดังนั้นพอลงติปุ๊บเนี่ยมันก็บังโยวิพัฒน์ทิ้งไปเลยครับ บังโยวิพัฒน์ทิ้งไปมีอัดเป็นเอกพจน์ทันทีวีสังนี่เป็นพหูพจน์นะครับ ลงโยวิพัฒน์แต่ลงโยวิพัฒน์ในสมาธิเป็นทัสสะนู่นนะไม่เกี่ยวกันนะ เนี่ยครับมันขั้นตอนนะครับ เพราะทัสสะมันมีสองตัว ทัสสะเองก็เป็นวิพัฒน์ฝ่ายพหูพจน์อยู่แล้วตั้งแต่ไหนมาตั้งแต่สองมานะครับเป็นได้ทั้งสามลิงตารางเดียวกันแต่เป็นพหูพจน์เท่านั้น ดังนั้นทัสสะนี้จึงต้องจำจะต้องลงโยลงอย่างอื่นก็ไม่ได้ครับ ลงสีก็ไม่ได้ต้องลงโยเพราะเป็นฝ่ายพหูพจน์แต่พออาเทศทัสสะกับโยเป็นวีสังแล้วเนี่ยมันก็เป็นพหูพจน์อยู่นั่นนะครับ เป็นพหูพจน์พอเป็นพหูพจน์ลงติขึ้นมาปุ๊บนะครับ ลบ ไม่ได้ลบอะไรลบแค่นี้ก็เหตุไอ้ความที่มันเป็นพหูพจน์ฝังอยู่ข้างในมันยังมีอยู่ครับ เพราะมันเป็น20ครับมันต้องเป็นพหูพจน์ครับ พอลงติขึ้นมาปุ๊บเนี่ยครับแล้วลบไปเนี่ยไอ้ตัวติเนี่ยครับมันกลายเป็นเอกพจน์ครับ กลายเป็นเอกพจน์นะทีนี้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บขั้นตอนที่จะเปลี่ยนพหูพจน์ให้กลายเป็นเอกพจน์เนี่ยคือตั้งชื่อว่านามครับ ตั้งชื่อว่านาม นะอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยพออาเทศเป็นวีสังปุ๊บเนี่ยก็ต้องตั้งชื่อเป็นนามแต่นั้นจะเป็นวีสังก็ต้องตั้งชื่อว่านามจะเป็นวีสติก็ต้องตั้งชื่อว่านาม มันจึงจะกลับไปเป็นเอกพจน์ครับ เมื่อไปเป็นนามเรียบร้อยลงวิพัฒน์แล้วจะลงวิพัฒน์ฝ่ายพหูพจน์ไม่ได้แล้วตอนนี้ลงเอกพจน์อย่างเดียว เพราะอะไรเพราะรูปสำเร็จเขาสั่งเอาไว้ว่าตั้งแต่2ถึง98เป็นอิทธิลิงเอกพจน์เห็นไหมครับไม่ใช่2ตั้งแต่ อะไรอะ ตั้งแต่19ถึง98นะครับตั้งแต่19ถึง98เนี่ยเป็นอิทธิลิงเอกพจน์ อันนั้นการโอนมาเป็นนามขั้นสุดท้ายเนี่ยกลายมาเป็นเอกพจน์ครับไม่ได้กลายเป็นพหูพจน์แล้วทั้งที่แปลว่า20แต่ก็เป็นเอกพจน์เป็นอิทธิลิงครับ ในรูปว่าสังก็เป็นอิทธิลิง ในรูปว่าติก็เป็นอิทธิลิงครับ เนี่ยครับ เป็นอิทธิลิงหมดเลยตั้งแต่19ถึง98นะวิธีทำก็เลยทำแบบนี้ทีนี้พอลงติแล้วลบสิก็ต้องลบด้วยเสสโตโลปังคสิปิ ไม่ได้ลบด้วยสภาสมาวุโสเพราะเอาไปแจกได้ครับวีสติยาได้ครับนะ วีสติวีสติงวีสติยา วีสติยังยังแจกวิพัฒน์ได้ต้องลบด้วยเสสโตโลปังคสิปิพอลงสินะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายครับ กิงตัดทิตัดสะประโยชนังอันนี้ถามเอาคะแนนช่วยเฉยๆครับใครจะตอบว่าอะไรก็ช่างที่เข้าข่ายว่ามันเป็นผล ประโยชน์ที่ได้มาจากการรู้ตัดทิศจริง ไม่ใช่ตอบมั่วๆไปแล้วจะได้คะแนนนะครับเนี่ย นะ อย่างยกตัวอย่างอันนี้ของผมไม่ต้องไปตอบตามผมครับ ผมจะพอยกตัวอย่างให้ดูว่าประโยชน์ของตัดทิศนะครับกิงอังไรประโยชนังเป็นประโยชน์ตัดทิตัสสะของตัดทิศ นะเช่นหนึ่งมีความเกื้อกูลแก่นามสามคือสุทธนาม สมาสนามตัทธินาม นะครับนั่นคือเรื่องของตัดทิศนะเกื้อกูลนะครับนี่แปลตามตัวคำว่าตัดทิศสองมีอักษรน้อยกระชับดีกว่าสมาสครับ เพราะวิธีโครงสร้างมันคล้ายกับสมาสสมาสเอานามต่อกับนามแต่ตัดทิศเนี่ยเอานามมาต่อกับปัจจัยลดเสียงลดอักษรน้อยลงแต่ได้เนื้อความมากเท่ากันกับสมาสครับ สามทำให้เข้าใจเรื่องปัจจัยและอรรถของปัจจัยแต่ละตัวซึ่งมีอยู่มากมายเป็นต้นนะครับ นี่เป็นต้นครับใครจะตอบว่าอย่างไรก็ตามอันนี้ออกข้อสอบมาเพื่อให้คะแนนได้เฉยๆคะแนน10เผื่อใครไม่ได้10สักข้อนะ พอถึงข้อสุดท้ายต้องอย่างน้อยก็ต้องได้10แต่บางคนก็ได้แต่ค่าเขียนนะ <laughs> เขียนไปเข้าข่ายเลย บางคนก็ตอบไม่ได้เลยครับไม่ได้ตอบว่ายังไงนึกไม่ออกครับ เอาทีนี้รวมคะแนนครับ รวมคะแนนแล้วแจ้งยอดคะแนนของแต่ละท่าน นะครับแล้วก็96 95ใครได้เท่าไหร่50 91 92ฮะ61 78 80เหลือใครอ่ะ50 58ฮะ59 99คุณยายได้99เหรอ แล้วคะแนนหนึ่งหายไปไหน หมดยังครับ ท่านเดือนได้เท่าไหร่อะ ฮะ 33โอ้โห ทำไมลด เกรดหวบภาพลงขนาดนั้นนะทำก็เสร็จก่อนเขาเขียนตัวละบรรทัด2บรรทัดเองแต่ละข้อ ให้ได้เขียนได้แต่ค่าเขียนนะสิเนี่ย33เนี่ยอย่างนี้น้อยค่าเขียนอย่างเดียวก็ได้22ไอ้ได้เท่าไหร่นะได้20คะแนนแล้วเนี่ยทำคะแนนได้แค่13คะแนนเองอะ ได้น้อย เห็นซุ่มหนังสือดูหนังสือดึกๆเนี่ยแอบมาดูอะ ดูหนังสือไปด้วยเปิดโทรศัพท์ดูเรื่องราวอะไรต่างๆไปด้วยครับ มือหนึ่งถือโทรศัพท์ดูอันนั้นดูอันนี้ อีกมือหนึ่งเปิดโทรศัพท์ เปิดหนังสือเปิดไฟ ดึกๆผมเดินไปแอบดูนะครับแต่ละหลังแต่ละหลัง ใครทำอะไรอยู่บ้าง ที่แอบไม่ถึงก็คนที่อยู่บนชั้น2นั่นแหละ เดี๋ยวจะเอากล้องเสียบปลายไม้ไผ่ แหย่ขึ้นไปดูครับ ทำอะไร ดึกดื่นเนี่ย เมื่อคืนกลับไป5 ทุ่มกว่า ไปจับตุ๊กแกได้อีกโอ้ลืมเลยเนี่ย โอ้แขวนอยู่บนกิ่งไม้ว่าจะให้เอาไปปล่อยหัวเขาตุ๊กแกครับ เหลืออีกตัวหนึ่งครับ มันวิ่งเข้าไป ในซอก จับยังไม่ได้ ตัวกระเตี้ยหนึ่งเท่านิ้วมือนี่เอง <laughs> จับเอาไปปล่อยป่า มันมาตอมไฟกินแมลงตอมไฟแล้วเข้าไปขี้ ใส่ตู้หนังสือ มันจะเป็นบาปเป็นกรรมเอาไปสู่ที่ที่มันควรจะอยู่ป่ามันเป็นสัตว์ป่าธรรมชาติ เอาละครับตอนนี้ เข้านี้นะครับต่อไปเราจะขึ้นภาควิชากันใหม่นะครับ เดี๋ยวขอ เริ่มต้นใหม่นะครับขอปิด การถ่ายทอดสดแล้วก็จะเปิดมาใหม่ขึ้นอาขยาตกัน